สวัสดีครับ ช่วงฤดูร้อนเดือนเมษา วันที่ 20 เมษา เรามาอัปเดตผักโขมป๊อบอายนะครับ วันนั้นปลูกไปประมาณ 2 อาทิตย์ที่แล้ว ต้นนี้ประมาณ 60 เซนได้นะครับ กำลังงามมากเลยนะครับ พืชผักชนิดไหนที่เราเอาใจใส่ หมั่นให้น้ำ ให้ปุ๋ย ผักก็จะงาม ดูนะครับ กำลังงาม เรามาอัปเดตผักโขมป๊อบอายวันนี้ เผื่อท่านไหนสนใจอยากจะปลูกมั่ง ผักโขมป๊อบอาย มีประโยชน์มากนะครับ ผักชนิดนี้มีโปรตีนนะครับ ทานแล้วมีสุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเหมือนป๊อบอายเลยนะครับ เมื่อเช้าเราก็ได้ตัดไปแล้ว ทำผัดผักโขมนะครับเมื่อเช้า อันนี้คือต้นตอที่เราตัดคราวที่แล้ว สามารถตัดได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าเราตัดไม่ถึง ถ้าเราไม่ถอนต้นทิ้งนะครับ นี่วันนั้นเราถ่ายแปลงนี้ แปลงนี้นะครับ เราถ่ายแปลงนี้ที่ตอนลงคลิป กำลังงามเลย อันนี้ก็ประมาณ 50 เซนถึง 60 เซนได้ วันนี้เรามาอัปเดตช่วงฤดูร้อนจัดๆ วันนี้ทะลุ 40 องศาเลยนะครับ ปทุมธานี ผักที่ขึ้นได้ดีตอนนี้ก็คือผักโขม ป๊อบอายนะครับ สำหรับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ